อาตมาคิดว่า ไอ้คนที่เอียนเรื่องศีลธรรมนั่นแหละคือคนที่ไม่มีศีลธรรม ไม่เชื่อก็ขอให้ฟังดู จะพูดให้เห็นว่า ไอ้คนที่รู้สึกเอียนเรื่องศีลธรรมนี่ จะไม่มีศีลธรรมเลย เพราะว่าเขาไม่รู้จักศีลธรรม นั่นขอดื้อดันทุรังพูดเรื่องศีลธรรมอีกทั้งที่มีคนเอียน จะให้ชื่อคำบรรยายชุดนี้ ว่า เยาวชนกับศีลธรรม และสำหรับครั้งแรก เป็นครั้งที่หนึ่งนี้จะพูดโดยหัวข้อว่า ปัญหาทั่วไปเกี่ยวกับเยาวชน ขอให้ท่านฟังให้ดีว่าปัญหาทั่วไป เกี่ยวกับเยาวชน ในฐานะเป็นเรื่องแรกของการบรรยายชุดที่เรียกว่า เยาวชน กับศีลธรรม คนโดยมาก คงจะมีความคิดว่า จะเอาข้อความอะไรมาพูดกันเรื่องเยาวชนกับศีลธรรมนี่เป็นสิบสิบครั้ง คงจะเพ้อเจ้อเต็มทีแล้ว อย่างนี้ก็ได้ แต่อาตมาก็ขอยืนยันว่ามันยังมี ที่เหลืออยู่ที่ยังไม่ได้พูด หรือพูดแล้วไม่ชัดเจน หรือพูดแล้วมันไม่เข้าไปในจิตใจของผู้ฟัง ก็ต้องพูดกันต่อไปจนกว่าจะเป็นเรื่องที่แจ่มแจ้ง โดยหัวข้อสั้นๆว่าเยาวชนกับศีลธรรม ซึ่งอยู่ในขอบเขตอันจำกัดนี้ ยังจะพูดกันได้อีกหลายครั้ง ทีนี้ ในวันนี้ ก็จะพูดโดยหัวข้อว่าปัญหาทั่วไปเกี่ยวกับเยาวชน ขอให้ทุกคนนึกถึง ความหมายของคำว่าเยาวชน หรือนึกถึงสิ่งที่เรียกว่าเยาวชน กันก่อนก็แล้วไปก็แล้วกัน ว่าเยาวชนนั่นมันคืออะไร ท่านคงจะเห็นแก่ตัวมากเกินไปจนไม่ได้มองดู ไปยังสิ่งที่เรียกว่าเยาวชน อาตมาอยากจะปรารภ กว้างๆทั่วๆไปก่อนว่า เยาวชนนั่นแหละ คือโลกของเราในอนาคต โลกของเราในอนาคตนี้ไม่มีอะไรนอกจากเยาวชนมันจะสร้างขึ้นมา ไม่เท่าไรเราก็ตาย สำหรับคนแก่ๆแล้วเหลืออยู่แต่เยาวชน มันก็จะสร้างโลกอะไรชนิดหนึ่งของมันขึ้นมา คือมันเป็นอย่างไร โลกนี้ก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นขอให้มองกันในแง่ที่ว่าเยาวชนนั่นคือโลกในอนาคต ในระยะอันใกล้นี่แหละไม่ถึง100 ปี สัก40-50 ปีก็ได้ ไอ้โลกนี้ก็เป็นโลกของเยาวชนรุ่นใหม่ที่ออกจะประหลาดประหลาด จนไม่รู้จะ ทำนายกันว่าอย่างไร นี่ถ้าจะมองกันอีกแง่หนึ่ง เยาวชนนั่นแหละคือปัญหาในปัจจุบัน ปัญหาต่างๆในปัจจุบันนี่ มาจากเยาวชน ที่เรา ควบคุมเขาไม่ได้ที่เขากำลังจะแตกแยกออกไปตามความคิดความเห็นของเขา เพราะว่าความโง่เขลา ของผู้ใหญ่ ที่ไม่สอนให้เยาวชนรู้จักสิ่งที่ควรจะรู้จักและอยู่ในร่องในรอย เผลอไปนิดเดียว ไม่ได้ทำการสอนหรือการอบรมเยาวชนให้เพียงพอ เขาก็มีความคิดเห็นของเขาแบบหนึ่งแทบจะตรงกันข้าม กับความคิดความเห็นหรือการประพฤติการกระทำของบรรพบุรุษ เลยทำให้สิ่งที่ดีที่งามที่มีค่าสูงสุดของบรรพบุรุษนั้นเป็นหมันไป ก็ต้องมาปะทะหน้ากันกับเยาวชน ที่มีความคิด อีกแบบหนึ่งต่างหาก อย่างนี้ก็ เป็นข้อเท็จจริงซึ่ง ควรจะมองให้เห็น เพราะเยาวชนนั่นคือปัญหาในปัจจุบัน ทีนี้ถ้าจะขยันมองออกไปอีกสักแง่หนึ่งมุมหนึ่ง ก็จะพบว่าเยาวชนนั่นคือความหวังของเรา นี่พูดถึงการมีโลกการอยู่ในโลก หรือว่าการ หายใจกันอยู่ในโลก ยังไม่ตายนี่ เยาวชนนั่นคือความหวังของเรา จะหวังได้หรือไม่ได้นั่นมันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นความหวังของเรา โลกนี้จะดีจะเลวจะวินาศหรือจะเจริญรุ่งเรืองก็คือ แล้วแต่ว่ายุวชนเขาจะ กระทำกันอย่างไร